ฮะสภาพก็เราก็เห็นกันอยู่
แล้วบอกเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณณัฐวุฒิบอกว่าเป็นเหมือนกับฟุตบอลสมัยอาร์เจนตินาได้แชมป์โลกครับมี Hand of God เข้ามาแทรกแซง
ครับแต่ว่าโดยกับตัวคุณนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะผมคิดว่าไอ้ภาพของการลงทัวร์นกขมิ้น
นะครับ ครับ อืม
ไอ้4 วันที่ดูน้ำเนี่ยนะฮะเป็นภาพที่ออกมา
อืม
ดีมากสื่อบางฉบับไทยรัฐหน้าเศรษฐกิจเนี่ยถึงขนาดบอกเลยว่านี่เป็นการเปล่งศักยภาพผู้นำออกมาจากการทัวร์นกขมิ้นคราวนี้เลย
อืม
คืออยู่ดีมี subhead เรื่องนี้ขึ้นมาเลยว่าเปล่งศักยภาพผู้นำมาก
อืม
เปล่งศักยภาพผู้นำเลยฮะ
ครับคือเด่นออกมาเลย
อืม
โห
แต่ถ้าดูความเห็นภาคธุรกิจ
ว่าฝีมือมากตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยตอบสนองเรื่องนี้ในเชิงบวกนะครับในกรุงเทพธุรกิจก็มีข่าวจำนวนบอกว่ายังมีความไม่มั่นใจเรื่องการป้องกันเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรอยู่
ครับ
มากพอสมควร
ครับ
ครับก็
นั่นก็เป็น ต้องดูนะคือเรื่องน้ำมันไม่ใช่หมูนะครับ
ครับ ครับ
ปรับครม.นะฮะจะปรับหรือไม่นะมาดู ABAC Poll กันนะฮะ ABAC Poll เขาสัมภาษณ์ถามประชาชนเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าวเรื่องคุณยงยุทธซึ่งเข้าใจว่าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับจะพูดกันตรงว่าเรื่องที่จะดันให้คุณยงยุทธวิชัยดิษฐหลุดเนี่ยเป็น จากพรรคเพื่อไทยกันเอง
ครับ
นะฮะก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าโอเคการปรับครม.ช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการปรับคณะรัฐมนตรี ABAC Poll นะฮะ 56% บอกว่าเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้ว เร็วเกินไป 25% บอกเร็วเกินไป 18% บอกช้าเกินไป
ที่เหมาะสมนี่เพราะอะไรฮะ
เดี๋ยวนะเขา
เข้าใจว่าคือ ABAC Poll ไม่ได้บอก
อาจจะมีก็ได้แต่ฉบับเต็มคงมีฮะผมคิดว่ากระทรวงที่ประชาชนระบุว่าควรปรับ
ไหมฮะ
1 29% บอกกระทรวงพาณิชย์ 25% รองลงมาบอกกระทรวงศึกษาธิการ นะฮะ 23ฮะจริงๆแล้วดร.สุชาติธาดาธำรงเวชเนี่ยนะฮะ
กระทรวงศึกษาธิการนี่โดนบ่อยนะฮะ
คือ เป็นอุตส่าห์ได้เป็นเนี่ย คือ รอบแรกก็รอแล้วนะปรับเข้ามาได้เป็นก็ถ้าเกิดไปก็เร็วเหมือนกันนะกระทรวงมหาดไทย
ครับ แต่โดนตลอดเลยนะฮะ
คือโดนตลอดคือหนึ่งมีแปะเจี๊ยะเสรีอย่างนี้ใช่ไหมฮะเรื่องแท็บเล็ตก็มาช้าแล้วก็มีเรื่องกองทุน
ฮะ
หนึ่งอำเภอหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ที่เปิดให้คนมีตังสามารถขอได้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นปัญหาอยู่พอสมควรภาพไม่ค่อยดี
มหาดไทย 23% เกษตรและสหกรณ์ 23% กระทรวงคมนาคม 17% เข้าใจว่ากระทรวงพาณิชย์นี่เป็นเรื่องราคาสินค้าอะไรเงี้ย
ของ ครับกระทรวงพาณิชย์โดนตลอดอยู่แล้วฮะไม่มีใครปีไหนที่บอกว่าราคาสินค้าดีจังเลยกระทรวงพาณิชย์เก่ง
อันนี้ดีฮะการ สาเหตุที่จะทำให้รัฐบาลไม่มั่นคงมากที่สุด 30% บอกว่าพรบปรองดอง 20% บอกว่าทุจริตคอร์รัปชัน 18% พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักการเมือง 14% ความเดือดร้อนจากปัญหาปากท้องประชาชน แล้วก็การแก้ไขรัฐธรรมนูญรองลงมา อ๋อก็น่าสนใจการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ถูกมองว่าเป็นประเด็นที่ทำให้รัฐบาล ทั้งที่ผมคิดว่า อาจจะเข้าใจผิดนะผมคิดว่ารัฐธรรมนูญนี่จะใหญ่สุดนะ
อืม
ครับ
รองจากพรบปรองดอง
ครับผมคิดว่าลองจากพรบปรองดองคือพรบปรองดองมันเป็นขั้วขัดแย้งทางการเมืองเรื่องสีชัดเจน
อืม
นะแต่ประเด็นแก้รัฐธรรมนูญก็ยังเป็นประเด็นที่ยังมีเวลามั้งฮะ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคือความขัดแย้งยังไม่ปะทุขึ้นจนกว่าตัวร่าง
อืม อืมอืม อืม
จะเสร็จนะครับแต่ว่าในเมื่อวานนะฮะก็จะมีสัมมนาของ งาน 21 ปีทนงโพอ่าน
ครับ
อืม
ทนงโพอ่านเป็นอดีตประธานสภาแรงงานแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เคยเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับแล้วก็ได้เป็นวุฒิสมาชิกสมัยพลเอกชาติชายชุนหวันตอนนั้นพลเอกชาติชายเป็นนายกคนแรกที่มาจากการเลือกตั้งหลัง
ทนงโพอ่านเป็นใคร ครับ
6 ตุลาก็ตั้งคุณทนงเป็นวุฒิสมาชิก แล้วพอมีฐานยึดอำนาจในตอนคณะรสช.คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ 23 กุมภาพันธ์ 34 เนี่ยคุณทนงวิจารณ์เขาตลอดเลย
อืม
อยู่ดีคุณทนงหายตัวไปเหมือนทนายสมชายหายตัว
ครับ
ฮะ
ไปสมัยคุณทักษิณนะครับคุณทนงหายตัวไปแล้วก็ มีการจัดงานรำลึกให้เขา
ครับ
ครับงานรำลึกนี้ก็พูดถึงขบวนการแรงงานว่าเป็นขบวนการที่มีความสำคัญแล้วก็ใช้ ในการขับดันพลังทางเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็มีบทบาทในการปฏิรูปในหลายๆด้านเป้าหมายของขบวนการแรงงานเนี่ยแม้ว่าจะมีเพื่อต่อรองให้คนงานมีสภาพการทำงานที่ดีขึ้นแต่ว่าก็มีความคาดหวังในช่วงที่ผ่านมาตลอดการเคลื่อนไหวของสังคมไทยที่หวังว่าขบวนการแรงงานจะมีบทบาททางสังคม
อืม
ที่จะช่วยส่งเสริมกิจกรรมแรงงานโดยเฉพาะจุดยืนทางการเมืองว่าระบอบการเมืองควรจะไปทางไหนรวมทั้งอาจารย์ผาสุกบอกว่าจุดยืนเพื่อกดดันให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมก็ควรจะอยู่ ในงานของขบวนการแรงงานด้วย
ครับ
อืม
ทีนี้อาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรนะฮะซึ่งก็เป็นนักวิชาการที่ เคยวิพากษ์ระบอบทักษิณมาอย่างถึงลูกถึงคนอยู่พอสมควร
ใช่เขียนหนังสือชื่อว่า Thaksinization of Thailand
ครับ
นะฮะ
ฮะก็พูดถึงความขัดแย้งที่ผ่านมาว่าในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมองให้มันเป็นเรื่องดีเนี่ยคือความขัดแย้งเนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในที่สุดเพียงแต่ว่าคุณต้องอดทนแล้วก็เปิดให้ ร่างกายที่มันมีแผลจากความขัดแย้งเนี่ยเยียวยาตัวมันเอง
อืม
นะฮะ อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาเนี่ยโลกเนี่ยมีการเมืองโลกเนี่ยการเมืองของโลกเนี่ยมีเสถียรภาพพอสมควรนะแล้วก็ทุกประเทศก็ทยอยกันเป็นประชาธิปไตยกันหมดแล้วนะฮะซึ่งก็ทำให้ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ประเทศไทยก็ต้องอยู่ในกระแสโลกแล้วก็คงไปจากนี้ไม่ได้ก็ยังต้องเป็นประชาธิปไตยต่อไปอาจารย์ผาสุกวิพากษ์ด้วยว่าการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของฝ่ายหนึ่งที่เชื่อว่าระบอบแต่งตั้งดีกว่า
อ่า
กับฝ่ายที่เชื่อว่าการเลือกตั้งดีกว่าอาจารย์ผาสุกก็บอกว่าระบอบแต่งตั้งดีกว่าเพื่อจะได้เลือกคนดีๆเข้ามาทำงานคำถามคือใครเป็นคนแต่งตั้ง
ครับ อืม
นะแล้วถ้าบอกว่าระบอบแต่งตั้งจะทำให้ ทุจริตคอร์รัปชันน้อยกว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็บอกว่าไม่จริง
อืม
ตั้งแต่ยุคสฤษดิ์ 2500 มาจนถึง 2519 ไม่มีนักการเมืองที่โดนโทษคอร์รัปชันเลย
อืม ฮะ
นะในขณะที่ยุคของปี 40 มาจนถึงปี 49 ของรัฐธรรมนูญ 40 มีนักการเมืองโดนเข้าไปแล้ว 5 คน
ก็อาจารย์ก็มองในมุมของการตรวจสอบว่าจริงๆแล้วคนที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยถูกตรวจสอบมากกว่าแล้วเหตุผลที่คุณเห็นคนพวกนี้ถูกตรวจสอบที่อยู่ในข่าว
ครับ
และมีคดีแล้วต้องขึ้นศาลเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีการตรวจสอบในขณะที่มาจากการแต่งตั้งส่วนใหญ่ในที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
บางทีไม่ได้ออกมาในข่าวไงฮะว่ามีการก่อเหตุทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
แล้วมันเงียบๆไปคนก็เลยคิดว่าสะอาดไง
มันไม่มีใช่ใช่
เข้าใจไหมฮะคนคิดว่าสะอาดแต่บังเอิญจริงๆแล้วมันคือไม่ได้รับการตรวจสอบไง
ใช่ ครับคือคนมันอยู่ในแสงเนี่ยมันก็เห็นอยู่แล้วเขาทำอะไรผิดเพราะนั้นก็เลยได้รับการตรวจสอบคุณงั้นคุณก็จะด่านักการเมืองว่าเลวเลวเลว
อืม ครับ
เพราะมันมีเรื่องอยู่ในข่าวพวกนี้ทุกวัน
ฮะแต่ว่าพอไปอยู่ในที่มืดเนี่ยคุณไม่เห็นแล้วคุณก็คิดว่ามันคลีนนะอาจารย์ผาสุกก็พูดถึงพัฒนาการเมืองไทยนะสรุปออกมาเป็น4ประเด็น1ผลการเลือกตั้งทั่วไป5ครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่ปี
ครับ
2544 ตอกย้ำว่าประชาชนต้องการระบบรัฐสภาประชาธิปไตย นะฮะ แล้วก็สื่อสารมวลชนไทยมีความหลากหลายมากขึ้นหมายความว่ามีนิวมีเดียเกิดขึ้นมีอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นมีโซเชียลมีเดียเกิดขึ้นทำให้สังคมไทยตื่นตัวทางการเมืองมากกว่าสังคม15ปีที่แล้วแล้วก็ทำให้การผูกขาดความคิดมันลดลง ยุทธศาสตร์การอิงสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อผลทางการเมืองถึงคราวต้องทบทวนและยังสะท้อนกลับว่าไม่เป็นคุณ
อืม
คือพูดง่ายว่าขบวนการเสื้อเหลืองใช้ไม่ได้อีกแล้วในการหยิบเรื่องนี้มาอ้าง
นี่อาจารย์ผาสุกปกติก็เป็นกลางมากนะฮะ
ครับแล้วก็รัฐบาลในขณะเดียวกันรัฐบาลก็โอบรับ กับโลกาภิวัตน์เพื่อให้เศรษฐกิจเติบโต
อืม
พูดง่ายประชาธิปไตยก็เดินไปโลกาภิวัตน์ก็เอาด้วยนั้น
อืม
พัฒนาการหลายๆประการ เหล่านี้เนี่ยมันลงรากลึกแล้วแม้จะมีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้น ก็สะท้อนว่าในระยะยาวแล้วมันจะไม่เป็นผลดีกับ
อืม
เศรษฐกิจ
จริงๆแล้วมันรายละเอียดพวกนี้มันก็แบบเบสิกมากแล้วนะ
ครับ
มัน101อะครับอย่างที่เราคุยกัน
มัน 101 นะฮะมันปีหนึ่งนะไม่ถึงปีหนึ่งด้วยซ้ำไปคือก็อาจารย์ก็พูดถูกอะ
ฮะ ครับ
ฮะ
ครับ
แต่ควรจะรู้อยู่แล้วด้วย
แต่ก็คืออาจารย์มองในแง่ดีไงฮะว่าทุกอย่างมันลงลึกไปแล้วและไอ้เรื่องการซื้อเสียงก็ลดน้อยลงแล้วจากการทำวิจัยที่ผ่านมาก็ชี้ชัดหลายครั้ง
อืม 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 คือเมืองไทยเนี่ยถ้าไม่มีรัฐประหารปี 49เนี่ยผมคิดว่าเรื่องที่เราจะเถียงกันในเมืองไทยคือประชาธิปไตยกับโลกาภิวัตน์จะไปกันยังไงให้เศรษฐกิจเติบโตโดยคนได้ประโยชน์ยังไงมากที่สุด
ครับ ครับ
ตอนนี้ต้องมาเถียงกันเรื่อง
คือคงจะล้ำหน้าไปพอสมควรทีเดียว
คือคนไทยมีศักยภาพจะอยู่ในประเทศที่ดีกว่าตอนนี้ได้เยอะครับถ้าไม่เกิดปี 49 ขึ้นมา
ครับแล้วไม่ต้องพูดถึงอาเซียนนะเรานำแน่นอน
อืม
นะเราเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนแน่นอนแต่ตอนนี้ก็เป็นเบอร์ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
อย่าเพิ่งหมดความหวังครับพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ Wake Up Thailand